เสียงอ่านนิยาย เสียงกระซิบจากจักรวาลในใจ ตอนที่สอง บ้านที่ไม่เคยเป็นบ้าน บางคนมีหลังคา แต่ไม่มีบ้าน บางคนมีบ้านอยู่ในแววตาของคนที่ไม่เคยจากไป หลังจากวันนั้นในสายน้ำ เด็กชายกลับมาสู่ความเงียบที่คุ้นเคย โรงเรียนกินนอนไม่ได้เหมือนคุก แต่มันก็ไม่เคยเป็นบ้าน บ้านควรเป็นที่ที่อบอุ่น แต่เขาจำไม่ได้ว่าเคยมีมื้อเย็นที่ทุกคนหัวเราะกันพร้อมหน้า พ่อยังอยู่ในคุก แม่อยู่กับใครไม่รู้ และไม่เคยมาหา คำว่าแม่สำหรับเขา กลายเป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิงที่คอยรับโทรศัพท์เวลาเขาโทรกลับบ้าน และบางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่า เขาเองเป็นลูกของใครกันแน่ ตอนย้ายไปอยู่กับป้า เขาคิดว่าอาจจะดีขึ้น แต่ที่นั่นก็แค่เปลี่ยนเตียงกับผนังห้อง ความเย็นในหัวใจยังคงอยู่เหมือนเดิม เขาเริ่มกลายเป็นเด็กที่เรียนไม่ดี ไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะไม่มีใครสนใจว่าเขาเข้าใจบทเรียนหรือเปล่า ทุกคนสนใจแค่ว่า เขาไม่ใช่ปัญหาก็พอ เขาเคยเขียนในสมุดบันทึกว่า บางครั้งเราไม่ต้องการคำตอบ แค่อยากให้ใครสักคนถามว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง จนถึงอายุสิบสอง เขาก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าเขาอยู่ในที่ของตัวเขาเอง ชีวิตเหมือนกระดาษที่คนอื่นเขียนให้ แต่ในบางคืน เขาได้ยินเสียงนั้นอีก เสียงที่เหมือนมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เสียงที่ไม่เคยตำหนิเขา ไม่เคยละทิ้ง มันบอกเขาเพียงว่า เจ้ากำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ แม้ยังไม่รู้ว่าบ้านนั้นอยู่ที่ใด และเจ้าจะรู้เมื่อเจ้าหยุดตามหาบ้านในสายตาคนอื่น แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง บันทึกในใจท้ายบท บ้านจริงๆ อาจไม่ใช่สถานที่ แต่อยู่ในความรู้สึกของ การเป็นที่รักโดยไม่ต้องพยายาม ความโหยหาคือประตูสู่การค้นพบรากแท้ของจิตวิญญาณ เสียงกระซิบในใจไม่เคยหายไป มันแค่รอให้คุณหยุดหนีแล้วฟัง